โอ้เพิ่นโชว์พอเพิ่นโอ้เลี้ยงตามความใหญ่ ไปหาหน่อยตามระดับ กลับมา ได้เจ้า <laughs> อาริกาโตะ <laughs> เราไป สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ <laughs> เมื่อกี้นี่โกกิเพิ่นไปเปิดปิดเอาเองนะจ๊ะมึงแม่โกกิสิลองเฮ็ดเบิ่ง โอ้ เก่งจังเลย โอ้สร้างซ่อมตัวเนี่ย เว้ยเดินตามรอยพ่อ น่านะ หนูไม่กลัวแล้วเหรอ นั่น <laughs> เอาหน่องก็ได้โนโซมิก็เอาคนละคันน่ะ เอาคนละคันกันเลย มามาขี่มา อ่ะเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้อ่ะมากดเองมากดเอง มีจ้างมา โอ้ยหนาวเว้ย แม่ไปอาบน้ำก่อนนะ เล่นอยู่ตรงนี้นะ โกกีเอารถมาเลี้ยงไว้ <laughs> เลี้ยงมางาวเลย โอ้เพิ่นโชว์พอเพิ่นโอ้เลี้ยงตามความใหญ่ ไปหาหน่อยตามระดับ <laughs> ว่านตบมือโนซามิก็ตบสิลูก <laughs> เอากะหรี่หน่อย เด้งดึงดึง <laughs> เดี๋ยวเพิ่นโชว์เด้โชว์โนโซมิ อืม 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 กลับมา ไปแล้วบันอายกับน้อง รองเท้าอายกับรุดเพราะรองเท้า ฮะ <laughs> 大丈夫。 <laughs> ありがとう。 <laughs> โอโตสั่งมาแล้วมานี่มานี่เอาเด้อ มาทางนี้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  ย่างออบทีบอ้อมเดียนอยู่บ้านนี้ เดี๋ยวเราไป นี่จะมีขั้วจะนานโกกิโซเดดากิไม่ได้ โกกิต้องให้แม่จับมือแต่คุณน้าน่ะไปอย่างเดียว ไหนไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน อืม มีจัง ก็จะ มาเร็วเร็ว มามามา
はい。はい。坂本のぞみちゃん。
มีจัง ทำไมสิทำเมื่อกี้เนี่ย
坂本のぞみ。
มีจังบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบา 面白い、子供は危ない。ほら。โนโซมีห้องอ้อยๆอยู่ โนโซมิจังก็จะหัวเราะ เมื่อกี้แม่ก็กินนั่งรถไฟตัวนี้แล้วจ้า นั่งมา จากฝั่งพูนมาฝั่งพีบัดขากลับคนหลายแต่ย่างเอา <laughs> ย่างมาบักไกลเอ้ยนั่งมาบักไกลเลย ว้าวโนโซมิจัง พาโกกิมาเบิ่งยีราฟค่ะ
全然わからない。
โกกีก็ยังงงๆอยู่ว่าอีหยัง
何ここあれ。
近いくไปดูใกล้ๆไหม
関係ない。
โกกีบ่สนใจเพราะว่า
水がいる。いるね。
โกกีไปดูยีราฟไหมลูก โกกีกลัว โกกีคุงไม่สนใจเลยเหรอ บ่สนใจจ้อยไป ยังหน่อยอยู่ น้องส้มมีเห็นไหมลูก เอาทำอะไรก็จะ ง่วงนอนเหรอโนโซมิ <laughs> โนโซมิในมวยก็จังก็เหมือนกันเหรอกินข้าวอิ่มแล้วก็อยากนอน ง่วงนอนก็นอนไปเลยนะ ยังไม่ถึงบ้านนะลูกนะ ก็จังได้จะบ่ อ่ะเบิ่งมาไปไปไปเห็นน้องอ่ะลุกลุก ไอ้เกอ <laughs> ก็จัง จับดีๆ <laughs> ไปไปมาหาเลือกเอาเสื้อผ้าก่อน เออ